เวลาที่ใช้ในหนึ่งรอบวินาที
เวลาที่เคลื่อนที่วัตถุ
ครบหนึ่งรอบ
ใช่ไหม วัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ใช่ไหม เออ เวลา คาบคือเวลาที่ วัตถุ เคลื่อนที่ ครบหนึ่งรอบ นะหน่วยก็เป็นวินาทีอันนี้เป็นหน่วยฐาน นะส่วนเปลี่ยนสีก่อนความถี่ ความถี่ก็คือ ความถี่ก็คือ จำนวน รอบ ที่ เคลื่อนที่ ได้ใน หนึ่ง หน่วย เวลา นะหนึ่งหน่วยเวลาเพราะถ้าหนึ่งถ้าเวลามันเป็นวิแล้วก็ ความถี่ออกมาก็จะเป็นเฮิร์ตซ์นะถ้าเทียบกับหนึ่งวินะ นะก็จะเป็นเฮิร์ตซ์เพราะวิธีการถ้าเราเขาให้มาเนี่ยเราก็เอา t เท่ากับ เท่ากับเวลา ส่วนด้วยรอบ ใช่ไหม อันนี้ก็ถ้าเขาให้มาเราก็จะหา f f เท่ากับรอบส่วนด้วยอะไร เวลา นะ ทีนี้ ถ้าเป็นลูกตุ้มนาฬิกา เราจำสูตรนี้เลย t เท่ากับอะไร สอง pi square root L ส่วน g
สี่
และถ้าเป็นมวลติดสปริง t เท่ากับอะไร สอง pi square root
เคส่วนเอ็ม
square root square root m ส่วน k นะ สังเกตว่าสิ่งที่เราต้องสังเกตเนี่ยก็คือไอ้ตรงเนี้ย สองอันเนี้ยจะอยู่ข้างล่างถ้าเป็น t เนี่ยค่าคงที่จะอยู่ข้างล่างค่าคงที่ในที่นี้ก็คือ ค่าคงที่ k นะซึ่งมันก็คืออะไร ค่านิดใช่ไหมหรือค่าคงที่ของสปริง แล้วก็ ค่า อะไรค่า g ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรง ดึงดูดของโลกหรือแรงโน้มถ่วงของโลกจะอยู่ข้างล่าง นะแต่ถ้าเป็น F เราก็สลับหมดเลยใช่ไหม เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า F มันเท่ากับหนึ่งส่วน T ไงเพราะฉะนั้นมันก็จะสลับจากข้างบนก็จะอยู่ข้างล่างข้างล่างก็จะอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเวลาจำเนี่ยให้เราจำแค่ T ก็พอ นะมันจะได้ไม่ต้องสับสนไง นะ ทีนี้ถ้าเขาพิจารณา พิจารณาทีละทีละประเด็นทีละประเด็นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ความสัมพันธ์ การกระจัด การกระจัด นะมันจะเป็น x เท่ากับอะไรนะ a อะไร A sin
โอเมก้าที
โอเมก้า t แล้วก็ถ้าเป็นความเร็ว ความเร็วก็คืออะไร
วี
v เท่ากับอะไร
เอคอสโอเมก้าที
โอเมก้า a cos
โอเมก้าที
โอเมก้า t มันจะมีโอเมก้าติดมาด้วยถูกต้องไหมเพราะมันมาจากการ diff differential ถ้าอยากรู้ก็ย้อนกลับไปดูมันมีอยู่ครูเคยสอนอยู่นะแล้วก็ถ้าเป็นความเร่ง ความเร่งเป็นไง a เท่ากับลบโอเมก้า กำลังสองใช่ไหมแล้วก็อะไร a sin โอเมก้า t แบบนี้ใช่ไหมเออ อ่ะ โอเคเอ่อถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันไปไกลสุด ไกลสุดก็คือมันอยู่ซ้ายกับขวานะซ้ายก็จะเป็นอะไร ซ้ายขวา ซ้ายก็จะเป็นศูนย์กับอะไรนะ
เก้าสิบ
ศูนย์กับ
ร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหนึ่งกับหนึ่งกับลบหนึ่งใช่ไหมไซน์ใช่ไหมบนสุดสิ
ใช่เป็นศูนย์
เราเราตอนนี้ไซน์เรากำลังพูดถึงไซน์ไซน์เนี่ยมันก็คือแนวดิ่งใช่ไหมถ้า cos ก็คือแนวราบถูกต้องไหมใช่ป่ะไซน์ก็คือแกน
ใช่
y นะเนี่ยเราพูดถึงตอนนี้เรากำลังพูดถึงการกระจัดในแนวดิ่งนะแล้วก็ความเร็วในแนวดิ่งนะแล้วก็ความเร่งความเร่งอ่ะโอเค เพราะนั้นเนี่ยเรามาดูว่าเฟสเฟสของมันเนี่ยเฟสของมันจะเป็น A แล้วก็เมื่อวานที่ครูพูดไป A แล้วก็ x แล้วก็ v ใช่ไหมใช่ป่ะอืมถ้า x เป็นศูนย์ v เป็นไงเนี่ยกราฟเนี่ย x เป็นศูนย์ v v มากสุด
วีเป็นศูนย์
นี่ไง x เป็นศูนย์
เอ็ก
v มากสุดเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้รูปนี้มันบอกอะไรได้เยอะนะ x เป็นศูนย์เนี่ยกลับมาที่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยที่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ย x เป็นศูนย์ v เป็นไง v มากสุดเลยใช่หรือเปล่าและ x กับอ่าเราเราเมื่อวานเราพูดถึงว่าไอ้ถ้ามัน x การกระจัดมากสุดเนี่ย v v จะน้อยถูกต้องไหมใช่หรือเปล่า x มากสุด v จะน้อยเออหลังจากนั้นมาตรงตำแหน่งสมดุลเนี่ย v มันจะมากที่สุดใช่ไหม v max แต่รูปนี้ a กับ x เนี่ยมันตรงกันข้าม เพราะนั้นมันจึงติดลบไง สมการความเร่งเนี่ย a เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง a sin ก็เลยติดลบ และอีกสมการหนึ่งนะมันมีการแปลงสมการ v ที่ตำแหน่ง x ใดๆ v ใดๆจะเท่ากับอะไรโอเมก้า square root อะไร A กำลังสองลบอะไร ลบ x กำลังสอง
เอ็กซ์กำลังสอง
x ก็คือการกระจัดที่ตำแหน่งใดๆนะ อ่ะโอเค ทีนี้ สูตรที่มันมีก็คือโอเมก้า โอเมก้าเท่ากับอะไร จริงๆแล้วเนี่ยโอเมก้ามันเท่ากับซีตาส่วนอะไร ส่วน t แต่ซีตาเนี่ย มันถ้าครบหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบ ซีตาเท่ากับเท่าไหร่ สองพาย และในขณะเดียวกันถ้าครบหนึ่งรอบเนี่ย t เท่ากับ t ใหญ่ ใช่ไหม ครบหนึ่งรอบไหมเวลา เวลาก็กลายเป็น t ใหญ่ ก็คือกลายเป็นคาบ นะ เพราะฉะนั้นมันจึงเท่ากับ สองพาย f ด้วย เออ แล้วก็มีอะไรนะ ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็น มวลติดสปริง มวลติด สปริงเนี่ย โอเมก้าเท่ากับอะไร square root อะไร K
ครับ
ส่วน
ส่วนเอ็ม
M และถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็นลูกตุ้มนาฬิกา ลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ย
จีส่วนแอล
นะ โอเมก้าเท่ากับอะไร G ส่วน L เออ ถ้าเขาถามหาโอเมก้า เราก็จัดการซะ ก็มีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะมีแล้วแต่
เฟ เฟต่างครู
อะไรนะ
เฟต่าง
อ๋อ อันนั้น อันนั้นมัน มัน มันเป็นเรื่องของคลื่นสิ อันนี้ครูพูดถึง Simple Harmonic ว่า
เรื่อง
ฮะ
เฟสพวกหนูได้ไปเรียนกับซิมเพิลฮาร์โมนิกนะครู
เหรอ จริงแล้วมันต้องอยู่ในเรื่องของคลื่น นะ ความต่างเฟส เอาไม่เป็นไร ครูพูดถึงมันได้ นะ ความต่างเฟส หรือ เดลต้า เดลต้า ความต่างเฟสเขาจะเขียนแบบนี้ ทีนี้ความต่างเฟสเนี่ย มันจะมีอยู่สอง สองอย่าง หนึ่ง นะ ก็คือ ความสัมพันธ์ ระหว่าง เดลต้าไฟ กับ เดลต้า x เดลต้า x เพราะนั้นเนี่ย ถ้ามีคลื่น แบบนี้ปึ๊บ ถ้าแบบนี้คือครบหนึ่งรอบ ถูกต้องไหม แบบนี้คือครบหนึ่งรอบ อันนี้คือแลมดา และในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ปาไปละ ความต่างเฟสมันก็ปาไปละ เท่าไหร่ สองพาย นะ เพราะฉะนั้นถ้า เรามาเทียบกันตัวยาง สมมุติเขาถามว่าประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย อ่ะ เออ จุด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 มาปุ๊บเนี่ย มุมเฟส ถ้ามุมเฟสเป็นเท่านี้ แล้วมันจะมีระยะเดลต้า x เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เดลต้า x เท่ากับเท่าไหร่ หรือเดลต้า x เท่านี้ความต่างเฟสเป็นเท่าไหร่ เดลต้า x ก็คือระยะจากจุดสองสองจุดนั่นเอง นะจุดสองจุดว่ามันห่างกันเท่านี้แล้วมุมเฟสมันห่างกันเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ เทียบไตรยางศ์สูตรมันมาจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ นะ เอ่อ ถ้าเราจะหามุมเฟสเราก็ต้องเอา แลมด้า เอาแลมด้าขึ้นก่อน ถ้ามันความยาว ตามแนวราบเป็นเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นหรือแลมด้าเนี่ย มันจะมี มุมเฟสเท่ากับสองพาย ถูกต้องไหม นะและถ้ามันเป็นเดลต้า x มันจะมี ความต่างเฟสเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะเท่ากับสองพาย ส่วนอะไร
แลมดา
แลมด้าคูณกับเดลต้า x จบละ
ไป
แค่นี้เอง นี่แหละมันก็คือการเทียบตัวอย่างอันนี้ก็คือสูตร สูตร นี่อันนี้ก็คือสูตร ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็แปลงไปสิ ความต่างเฟสจึงเท่ากับสองพาย แล้วก็ คูณเดลต้า x แล้วก็คูณอะไรอะแลมด้าเท่ากับ v v เออ v ต้องอยู่ข้างล่างสิ แลมด้าเท่ากับ v ส่วน f f ไปอยู่ข้างบนถูกต้องไหม
เอส่วนบี ค่ะ
อันนี้เป็น v ถูกต้องไหม ตรวจสอบสิ ใช่หรือเปล่า สองพาย f เดลต้า x อ่ะ อ่ะโอเค
ถ้าเป็นมุมองศาให้ใช้สองพายเป็นสามร้อยหกสิบใช่ไหมคะ
ใช่ สองพายอ่า ปึ๊บ สามร้อยหกสิบคูณ เดลต้า x แล้วคูณ f ส่วนด้วย v ก็ได้
ค่ะ
อ่าโอเค นะ แล้วก็ สอง ความสัมพันธ์ ระหว่างความต่างเฟสกับ เดลต้า t ก็คือ เมื่อ คลื่นเคลื่อนที่ไป ถามว่า จากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย ถ้าความต่างเฟส นะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ครูให้เป็นเดลต้า t นะอันนี้ถ้าเป็นกราฟอันนี้เป็นการกระจัด อันนี้เป็นเป็นเป็นระยะทางแล้วกัน นะ ระยะทางอันนี้เป็นการ เป็นการกระจัด นะ เพราะฉะนั้นถ้ามุมเฟสเป็นเท่านี้ นะ มุมเฟสเดลต้าไฟเป็นเท่านี้ แล้วเวลาจะเป็นเท่าไหร่ นะ เพราะเราก็มาเทียบว่าถ้ามันครบหนึ่งรอบเนี่ย ถ้ามันครบหนึ่งรอบ นะครบหนึ่งรอบมันก็คือสองพาย ต่อมาแต่ถ้ามันถ้าได้เท่านี้มันเป็นเท่าไหร่สองพายอ่ะถ้าสองพายปุ๊บเวลาเป็นเท่าไหร่เวลาก็คือ t ถูกต้องไหมก็คือคาบว่าเราก็มาเปรียบเทียบตัวอย่างนะถ้า t นะมันจะได้ สองพายมุมเดลต้าเฟสเนี่ยมันจะได้ สองพาย ถ้า นะ เดลต้า t ใดๆ เวลาเป็นเดลต้า t ใดๆเนี่ย มันจะได้ความต่างเฟสเท่ากับสองพายส่วน t คูณกับเดลต้า t จบเรียบร้อยอันนี้คือสูตร วันเรานำไปใช้ได้เลย นะหรือ ถ้าเขาให้ f มาแล้วก็เปลี่ยนเท่ากับอะไร สองพาย f คูณกับเดลต้า t โอเค อืม พอยัง พออยู่ไหมเนี่ย เรื่องคลื่นโอ้เรื่องคลื่นเพิ่งพูดไป นะเรื่องคลื่น คลื่นก็เธอก็ต้องทฤษฎีเธอต้องรู้จักอะไร ชนิดของ คลื่น ชนิดของคลื่นก็ถ้าแบ่งตามอะไร แบ่ง ตาม ตัวกลาง ตัวกลางก็จะแบ่งออกเป็นอะไร
สอง
อาศัย
อาศัยตัวกลางกับไม่อาศัยตัวกลาง
อาศัยก็จะเป็น อาศัยก็จะเป็นคลื่นกล
เทีย
ไม่ อาศัยก็จะเป็นอะไร
คลื่นกล
คลื่นแม่ เหล็กไฟฟ้า อันนี้ก็คือถ้าไม่อาศัย นะ แล้วก็แบ่งตามอะไรอีก ทิศทางการสั่นใช่ไหม ทิศทางการสั่น นะ มันก็จะมีอะไร ขวาง แล้วก็ยาว
ยาว
เคลื่อนตามขวางเคลื่อนตามยาวเคลื่อนตามขวางก็ มันก็สั่นเป็นไงสั่นขึ้นลงแต่
ขึ้นลง
เคลื่อนที่ไปทางขวามันขวางกันมันขวางกันอนุภาคการสั่นสั่นขึ้นลงแต่ว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นไปทางขวาเพราะนั้นมันตั้งฉากกันหรือขวางกัน เขาเรียกว่าคลื่นตามขวาง นะแต่ถ้าเป็นคลื่นตามยาว มันสั่นกลับไปกลับมาแบบนี้ และมันเคลื่อนที่ไปทางขวา มันอยู่ในแนวเดียวกันทิศทางการสั่นอยู่ในแนวเดียวกันการเคลื่อนที่เขาเรียกว่าคลื่นตาม ยาว ก็ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเมื่อวานพูดไปถึงแล้ว นะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็การต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ถ้าต่อเนื่องเขาเรียกว่าคลื่นอะไรคลื่นต่อเนื่อง อ่า มันจะมีคลื่นดล
คลื่นดูด
คลื่นดลก็คือทำให้เกิดคลื่น หนึ่งถึงสอง ลูก ดลบันดาลให้มันเกิดแค่นั้นพอ แต่ถ้าคลื่นต่อเนื่องไม่ได้ว่าเสียบสายเสียบไฟในถาดคลื่นแล้วก็ให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เรียกว่าคลื่น ต่อ เนื่อง นะเขาเขาแบ่งตามอะไรเนี่ย แบ่งตามแหล่งกำเนิดใช่ไหม นะแบ่งตามแหล่งกำเนิดอ่ะโอเค ทีนี้มันก็ไปพูดถึง ความเร็วคลื่น ความเร็วคลื่นก็ v เท่ากับ s ส่วน t เพราะว่าเวลาที่คลื่นมันแผ่ขยายออกไปเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เขาบอกแบบนั้น ถ้าพลังงานไม่สูญหายนะแต่จริงๆแล้วมันสูญหายใช่ไหมพอมันไกลออกไกลออกมันก็เป็นผิวน้ำปกติ นะ หรือเท่ากับอะไร v เท่ากับ f lambda เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาสูตรนี้มาใช้ในการหาจำนวนลูกจำนวนรอบ หา คาบหาความถี่หาแลมด้าหาระยะทางได้หมด นะสูตรนี้ around the world นะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นคุณสมบัติของคลื่นก็แบ่งออกเป็นอะไร การสะท้อน
หักเหเลี้ยวเบนแทรกสอด
สะท้อนการสะท้อนก็ ตึงแน่นหลวม เป็นยังไงถ้าตึงแน่นเนี่ย เฟสสะท้อนกลับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมก็คือถ้ามาข้างบนปุ๊บมันจะไปอยู่ข้างล่าง ถูกต้องป่ะ แต่ถ้าอันนี้ตึงแน่นอ่า ถ้าตึงแน่นเนี่ยถ้ามามาแบบนี้ปุ๊บมันก็ นะมันก็จะกลับแบบไหน ตึงแน่นก็จะนี่ไงตรงข้ามข้างบนมาข้างล่าง อันนี้เข้าอันนี้ออก ใช่ปะ แล้วก็ถ้าเป็น หลวมหลวม หลวมหลวม ถ้าหลวมหลวมก็มาแบบไหนอ่ะมาแบบนี้เวลากลับก็จะเป็นยังไง เวลากลับก็จะกลับแบบนี้นั่นเอง นะ โอเคเนาะ การสะท้อนกฎของการสะท้อนมีอยู่กี่ข้อ
สอง
สองข้อเอาว่ายังไงบ้าง
รังสีตกกระทบเท่ากับรังสีสะท้อน
ไม่ใช่ฮะ มุมตกกระทบเสข้อหนึ่ง กฎการสะท้อนกฎ ข้อหนึ่ง ซีต้าหนึ่งเท่ากับซีต้าสองแล้วก็ข้อสองอะไร รังสี รังสีตก รังสีท้อน และเส้น
แนวตั้ง
ปกติ อยู่ ใน ระนาบ
เทียบค่ะ
เดียวกัน อันนี้เขาเรียกว่า กฎการสะท้อนมีอยู่สองข้อ นะ อ่ะ แล้วก็ข้อที่สาม เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี ต่อไปเป็นการหักเหการหักเหก็เธอก็ไปไล่สูตรสเนล นะไซต้าหนึ่งไซต้าสองเท่ากับอะไรแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสอง เท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองใช่ไหม นะ แล้วก็ อะไรอะหักเห หักเหแล้วแทรกสอด แทรกสอดเลี้ยวเบนก็เพิ่งสอนไปอะจบ แล้วก็คลื่นนิ่งไง คลื่นนิ่งก็เมื่อวานเราพูด L เท่ากับอะไร n แลมด้าส่วนสองใช่ไหม
สอง L ค่ะ
เออ เนี่ยคลื่นนิ่งคลื่นนิ่งมันเป็นจำนวนลูป n คือจำนวนลูป ระวังให้ดีว่าเขาถามอะไร นะเขาถามอะไรคือบางครั้งเขาให้ เขาอาจจะให้ตรงนี้มา นี่ถ้าแบบนี้มีกี่ลูปเนี่ย ห้าลูปใช่ไหมอันนี้คือแนว A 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 จาก A ถึง A เนี่ยมันก็คือความยาวเท่าไหร่ อันนี้เป็นแนว N นะ เพราะฉะนั้น A ไปถึงแนวความยาวนะ A ไปถึง N เนี่ยมันเท่ากับอะไร แลมด้าส่วนสี่ ใช่ไหม ใช่ปะ แต่ถ้า A ไปถึง A เนี่ย มันคืออะไรแลมด้าส่วนสอง แต่ถ้าทั้งหมดยาว L ก็ก็สูตรนี้ไง เออก็สูตรนี้ใช่ไหมทั้งหมดยาว L นะก็คือห่างกัน L เนี่ย นะมันต้องดูดีๆนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปดูเพิ่มเติม จะเอาโจทย์แนว โอเน็ต ก็คงพอแล้วแหละ นะ แล้วก็ดูนะว่าไอ้ที่ตรงว่ากระเพื่อมน้ำเกิดกี่ลูกในกี่นาทีเหมือนที่เราทำเมื่อวานเนี่ย หรือในชีตเก่าที่ครูให้ไปนะชีตของครูเนี่ยไปดูถ้าช่วงต้นๆนะ นะ กระเพื่อมน้ำกี่นาทีแล้วก็ระยะห่างหรือจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลกี่เมตรอะไรประมาณนี้ในเวลาเท่านี้ เราก็ใช้สูตรใช้สูตรเนี้ยข้างบนเนี่ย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 ความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย นะอันนี้ออกแน่นอนข้อสอบ นะเพราะว่าถ้าเป็นครูครูจะออกไง นะ เอาโอเค วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละเหนื่อยละเมื่อวาน เมื่อเช้าเนี่ยไปวิ่งมาสิบสองโลอุ้ยโชว์ภาพหน่อย เดี๋ยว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 เช้าวิ่งมาสิบสองโล สิบสองโล อ่ะ อะไรเนี่ย ปิด อ่ะ ปิด อ่ะโอเค ทีนี้ก็ สอบพรุ่งนี้ก็ตั้งใจค่อยๆคิดแล้วกันนะ นะค่อยๆคิดค่อยๆทำ เดี๋ยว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 ต้องโชว์หน่อยโอ้สาวิ่งมา สองโล เอาอยู่ไหนปะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้พูดไม่พอเลย โอ้อย่างเท่มาเนี่ย นี่ นะ โอ้ ของจริง ในรอบหลายเดือนเห็นไหมเนี่ย บึงแก่นนครบึงแก่นนคร หลังจากนี้ก็จะไปพักผ่อนแล้ว อ่ะ โอเคเนี่ยเมื่อวานก็ไปเนี่ยเมื่อวานเนี่ย นั่น โอ้ยเมื่อวานนั่นนี่เฮ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบห้า <laughs> วันที่ยี่สิบห้าอ่ะโอเคอันนี้ไปไหนเนี่ย อันนี้โอ้ยอันนี้ไปวิ่งอยู่วาลินนุ่น วาลินชำราเนี่ยวันที่สิบเก้า
ที่ครูไปเจอใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ตรงที่พวกครูไปไปงานเกษียณ
อุ้ยไม่ใช่ครูพานักเรียนไปแข่ง โครงงาน นี่อันนี้ได้ไปต่อต่างประไม่ใช่ต่างประเทศด้วย ได้
น้องน้องมสองใช่ไหมคะครู
ใช่ใช่ใช่ไปไป ไประดับประเทศ ไปกับครูปิ๊กกู
ครูรู้ไหมวันนั้นมันไปทำธงธงครูมานพพัง
<laughs> เอาโอเควันนี้ฝากแค่นี้ อ่ะ อุ้ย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 อ่ะพอละ นะ เดี๋ยวครู